เชื่อมือเสมออาโมริมยืนยันเซอร์จิมไม่เคยกดดันควันหลงหลังศึกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป สี่ต่อสอง นะครับแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันของรูเบนอาโมริมแล้วนะครับหลังเกมครับอาโมริมบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งนัดที่ฟอร์มการเล่นของลูกทีมเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็อยากให้ลูกทีมรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้นะครับโดยอาโมริมบอกว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าวันนี้ต้องมาถึงครับเพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจในวิธีการรวมถึงมั่นใจในลูกทีมครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวันที่ดีที่แย่สลับกันไปซึ่งเขาก็ยังหาสาเหตุไม่เจอแต่ณตอนนี้เขาเชื่อมั่นว่าลูกทีมเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเจอกระแสข่าววิพากษ์วิจารณ์กดดันอย่างหนักแต่ว่าอโมริมให้สัมภาษณ์บอกว่าผมเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่ได้ความกดดันจากเจ้าของหรือว่าบอร์ดบริหารอย่างเซอร์จิมเรดคลิฟเลยเขาเชื่อมั่นในโปรเจกต์ของผมและเขาก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่เนี่ยมันเดินหน้ามาถูกต้องนะครับอโมริมบอกว่าเกมสำคัญเนี่ยคือเกมที่เราเปิดฤดูกาลเจอกับอาร์เซนอลเกมนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราเล่นได้ดีมากๆเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ชนะแม้ว่าเราจะแพ้อาร์เซนอลแต่ว่าลูกทีมก็มีความมั่นใจและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นต่อมาเรื่อยๆซึ่งเราก็ชนะสามเกมติดต่อกันแล้วทีมของเราเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้นผู้บริหารก็ไฟเขียวในการทำทีมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินหน้าล่าความสำเร็จต่อไปและเราจะมุ่งมั่นพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นนะครับนี่คือการสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพูดอะไรก็ถูกพูดอะไรก็ดูดีดูหล่อไปหมดว่าผลงานมันดีครับแล้วก็แมนยูมีลุ้นชนะสี่นัดติดด้วยนะครับเพราะว่าเกมหน้าครับจะเล่นกับ Nottingham Forest ซึ่งเป็นทีมที่อาจจะยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่แมนยูจะเดินหน้าทำสถิติชนะเรื่อยๆแล้วก็ทำแต้มอยู่ในกลุ่มหัวตารางต่อเนื่องเลยนะครับแฟนผีมีความสุขแฮปปี้ขนาดไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วย
และถ้าอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมก็ลิงก์ที่หน้าไบโอนะจ๊ะ